อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอกมานำเสนอเมนู แกงไข่เป็ดค่ะ เป็นแกงกะทิสูตรโบราณ ที่รสชาติจัดจ้าน อีกทั้งยังมีความมันของกะทิ และไข่เป็ดผสมผสานกับเครื่องแกงใต้ ต้องบอกเลยว่าเมนูนี้กินกับข้าวสวยร้อนๆ รับรองอร่อย รสชาติจัดจ้าน ที่ใครๆหลายคนอาจจะชอบ งั้นอย่ารอช้า เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำไข่เป็ดมาปอกใส่ในภาชนะ ต่อมานำใบมะกรูดออกจากก้าน หลังจากนั้นฉีกใบมะกรูด ตามด้วยใบโหระพา ตามด้วยพริก เอาก้านออกด้วยนะคะ ตามด้วยพริกหยวก 1 ลูก เอาออกก้าน วิธีการทำแกงไข่เป็ด ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ เปิดไฟรอให้เดือดดีค่ะ เดือดดีแล้วใส่พริกแกง 1 ช้อนโต๊ะลงไปค่ะ หลังจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คนส่วนผสมไปเรื่อยๆจนแตกมันนะคะ คนไปเรื่อยๆกลิ่นหอมโชยมาเลยค่ะ บอกเลยว่าหอมสุดๆ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเทหางกะทิลงไปค่ะ หลังจากนั้นคนให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชา เมื่อเทส่วนผสมครบแล้ว ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ คนไปเรื่อยให้มีกลิ่นหอมนะคะ หลังจากนั้นใส่พริกหยวก 1 ลูก เมื่อส่วนผสมดีแล้วใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ จากนั้นทิ้งไว้ให้เดือดดีเลยนะคะ ยิ่งเดือดยิ่งกลิ่นหอม เมื่อเดือดดีแล้วใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ตามด้วยใบโหระพา หลังจากนั้นใส่พริกตามใจชอบได้เลยค่ะ หลังจากนั้นคนไม่ให้ไข่ติดหม้อนะคะ คนเล็กน้อยไม่ให้ไข่แตกค่ะ ยกหม้อเตรียมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ นำมาใส่ในถ้วยให้สวยงามค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูแกงไข่เป็ด อาหารใต้เข้มข้น เป็นแกงกะทิสูตรโบราณ ที่รสชาติจัดจ้าน กินกับข้าวสวยร้อนๆรับรองอร่อยแน่นอน เห็นแบบนี้แล้วทำไม่ยากใช่ไหมคะ ลองทำกันดูนะ